ครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Roblox Car Dealership Tycoon และในวันนี้เราจะอยู่กับเจ้า Zenvo Aurora Agile และแน่นอนว่าของแต่งเขาจะมีเป็น Zenvo Aurora Agile Underglow อันนี้นะครับ และจะมี Zenvo Aurora Agile Engine ระดับ Legendary ที่จะยัดใส่เจ้าคันนี้เข้าไป ซึ่งเป็นอะไรที่อยากรู้เหมือนกันกับเครื่องเดิมแล้วเนี่ยจะต่างกันเยอะไหม และผมก็จะใส่ควันอันนี้นะครับ Thai Smoke นะครับ Color Able สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับทุกคนหายากมาก ต้องมีการลบเพื่อนกันเลยทีเดียวเพื่อรีหาตลาดใครที่โดนลบไปก็ add กันมาใหม่นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ล้อเป็น เอฟ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นะครับ และคือตอนนี้เครื่องที่แต่งเต็มแล้วเขาจะวิ่งอยู่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองมาวิ่งให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับเครื่องแบบนี้นะครับ โอ้โห นี่เครื่องแต่งแล้วนะ แต่ยังไม่ใช่ Legendary นะครับผมนะครับ อ่ะ วิ่งโดนประแจให้ดูนะครับ ตรงนี้บูนนะครับ กดมาประมาณนี้แป๊บเดียวไหมนะครับ สี่ร้อยบวก สี่ร้อยบวกนะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะครับ ทุกคนขนาดเครื่องของเขาแล้วเนี่ย วิ่งอย่างนี้ยังแรงแล้วนะครับ ทุกคนนะนะไปกันยาวๆนะ สับเกียร์สี่ฟันนี่ใครครับ ตรงนั้น ฟันนี่คาใครครับ บูสนะครับ ตรงนี้บูสเข้ามา สามร้อย สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยสี่สิบโอ้โหเฉียบชนกำแพงนะครับ ออกอุโมงค์มานะครับ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบโอ้โห สี่ร้อยแปดสิบ ทุกคนดันถึงยากเหมือนกันนะเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอ้โห โอ้โห แรงนะ นะครับ แค่เครื่องตรงเนี้ย รู้สึกว่ามันก็แรงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเรา เอ่อ ใส่เครื่องซิ่งเข้าไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เอ่อ มาแต่งรถกันตรงนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบสไตล์แบบเซนโวนะ ตรงนี้ก็แบบสร้างรถอะไรอย่างนี้นะ น่าจะดีอะนะครับ แต่งตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคน สี่ร้อยแปดสิบห้า นะฮะ top speed เขาแล้วเราก็นี่เลย Zenvo Aura Agile Accessible เราก็กดใส่เข้ามาเรียบร้อย แรง ห้าร้อย หูทุกคน แล้วถ้าอนาคตเทอร์โบทองมา เบรกทองมา ล้อทองมานะครับ วิ่งเท่าไหร่นะครับ นี่แค่เครื่องนะ ช่วงล่างผมใช้เป็น low ธรรมดา ถ้าใส่ Extra Low ล้อมันจะทะลุ แล้วว่าเทเป็น all wheel drive นะครับ แล้วก็ cosmetic ตรงนี้ก็คือจะใส่เป็นนี่เลยนะครับทุกคน ก็นี่ฮะ ถ้าเราใส่คันนี้ไปแล้วปุ๊บ เจ้า Underglow นี้ก็จะจะติดอยู่กับคันนี้ไปเลยนะครับทุกคน เอาออกไปขายไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ wrap นะครับเหมือนกันนะครับ wrap เพื่อจะมีลายมังกรนะครับ มีลายนี้ มีลายนี้นะครับ มีลายนี้ มีลายนี้ ลายนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีลายเหมือนดอกบัวตันเลยเนาะ ซากุระอ๋อ แล้วก็ลายใหม่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ผมยังไม่มีนะครับ นี่สองอันมาใหม่ ลายที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นลายเนี้ยครับ มันแบบออโรราไงทุกคนนะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับผม และก็ล้อเราจะใช้ล้อสุ่มตัวนี้นะครับ โอ้โห สวยนะนะครับใส่ไปเลยนะครับใส่ไปแล้วปุ๊บล้อนี้ก็จะติดอยู่อันนี้นะเอาไปใส่คันอื่นไม่ได้นะต้องไปหาซื้อใหม่ต้องซื้อสต็อกไว้อะพวกล้อแต่งแบบพวกล้อแต่งกล่องสุ่มอะแล้วเดี๋ยวผมจะทำสีภายในนะครับให้มันเป็นสีแดงๆนะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะสวยงามเลยเป็นสี headlight ได้นะครับสำหรับคันนี้เอาเป็นสีม่วงๆไหมผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับทุกคนสีเหลืองประมาณนี้มันจะได้ดูตัดกันนะครับแล้วก็ที่วิ่งหาอยู่นานก็คือเนี่ยครับทุกคน Tire Smoke นะครับผมโอ้หายากมากนะครับแต่เขาขายไม่แพงนะผมได้มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโทเค็นนะครับก็ใส่มาเลยครบๆนะครับนี่ก็เป็นชุดแต่งครบๆของคันนี้ที่มีในตอนนี้นะครับแล้วก็เสียง horn นะฮะผมก็จะใช้เป็นขอลองฟังเสียงลาคูคาราชามา เพราะนะฮะลองฟังโอก้านะ เสียงยังไงไม่รู้ครับมันดังวุ้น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 นะครับ Godfather อีกทีนะ ผมเอานี้แล้วกันลาคูคาราชานะครับก็ใส่ permanent เข้ามาก็น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับน่าจะแต่งครบแล้วล่ะนะครับผมอ่าฮะแต่งเรียบร้อยหูสวยนะทุกคนนะอยู่กับเซนโวนะฮะไฟเหลืองนะครับว้าวอุ้ยสวยเลยครับทุกคนออโรราเอชิลวิ่งห้าร้อยบวกเปิดแต่ให้ฟังด้วย โอ้โห เท่ว่ะ นี่ก็กดแต่กันมาเลยแล้วก็เปิดไฟแบบนี้นะครับ เฮ้ยเท่นะเนี่ยลองความแรงหน่อยดิ ครับผม ความแรงขึ้นอุโมงค์มาเอ้ยขึ้นไฮเวย์มานะครับ ความเท่นี่มาเต็ม อยากเห็นตอนกลางคืนเหมือนกันนะนี่พระอาทิตย์กำลังตกพอดี ครับ บูส แรงนะโอ้ทุกคน เครื่องแรงมาก เครื่องแรงมากนะครับ โอ้โอ้โห โอ้โห ไปต่อนะครับไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าเรามีควันด้วยสิ ต้องทำไงกด burn อย่างนี้นะอย่างนี้ใช่ปะต้องเปลี่ยนเป็นเร็วได้ไหมนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็นควันนะครับเอาละฮะก็อยู่กันใน drag นะครับตอนกลางคืนก็จะโอ้ตอนคืนสวยรถเราสวยมากนะครับทุกคนออกตัวมาแล้วนะครับเจอกับ ไอ ดี อาร์ รถไฟฟ้านะครับผม ไอ ดี อาร์ แล้วก็เซนโวไม่รู้เราจบกี่วินะแต่รถสวยมากโอ้โหนานมากสิบวิทุกคน drag คงไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราลงเออโอเวอร์กันสักเออสิบรอบเลยนะครับตึงๆนะครับเดี๋ยวดูลีลาเขาหน่อยนะครับกับสนามกลางคืนแบบสวยๆแบบนี้โอ้โหสวยนะ นะครับ เท่เท่เท่นะครับ ก็เป็นอะไรที่เออสวยงามดีนะครับ โอเคไป ก็มาที่โค้งนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้า checkpoint รอบที่สองนะครับ ความแรงเราก็ประมาณ สี่ร้อย นะครับ แต่วิ่งได้ ห้าร้อย อ่ะอาจทางตรงตรงนี้จะถึงไหมนะครับ ห้าร้อย นะครับ ผมไม่ถึงครับทุกคนต้องรอเทอร์โบทองมาให้ความเร็วเร่งได้เยอะขึ้นกว่านี้นะครับ ให้ความเร็วมาไวกว่านี้นะครับ ทุกคนรู้สึกว่าความเร็วยังมาไวไม่พอนะตรงนี้เนี่ยฮะพอเข้าโค้งปุ๊บความเร็วมันก็ลดลงนะครับ แล้วก็มี อาร์ บี สิบเจ็ด นะครับ พุ่งขึ้นไปตรงนั้น บี สิบเจ็ด แล้วคันแดงรถอะไรนะครับ เร็วมากนะครับ แต่คือชอบอะนะครับ ชอบลายที่พื้นอะ เท่มากนะครับทุกคน เป็นลาย Aurora Agile นะครับ แบบนี้นะครับ ปึ๊บบับบึ๊บบับโอ้โห ปึ๊บบับจัด ว้าว ว้าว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  ว้าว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  รอบเจ็ดกำลังจะเข้ารอบแปดนะครับผมรู้สึกว่าโดน อาร์ บี น็อกรอบนะครับ น่าจะจบไวแล้วล่ะงานนี้ งานนี้น่าจะจบไวแล้วล่ะ ก็สามารถ มันก็เอ่อระดับเครื่องระดับ Legendary มันก็ไม่ได้ทำให้รถเอ่อพุ่งแรงขนาดนั้นเนาะสรุปนะทุกคน แต่ซื้อมาประมาณ สามพันห้าร้อย โทเค็นเลยนะ สำหรับเครื่องทองนะ ถามว่ามันแรง แรงเราคุยในเรื่องความแรงนะทุกคน ถามว่ามันแรงแบบ ว้าวพุ่งว้าวอะไรอย่างเงี้ยไหมก็รู้สึกว่าก็ไม่นะ นะครับ ก็ยังเป็นรถไฟฟ้านะ สมัยนี้ที่แต่งแล้วแรงมากๆครับอ่ะก็จบไปประมาณนี้เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าควันมันเปลี่ยนสีได้ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอลองเปลี่ยนสีควันแป๊บนึงนะ จริงด้วยครับ ควันมันเปลี่ยนสีได้นะครับ เนี่ยผมเอาเป็นสีทองนะฮะปึ๊บแล้วก็กดได้มาปึ๊บแล้วเราก็ หมุนหมุนอย่างนี้แบบ โอ้สวยเลยทุกคน สวยเลยนะฮะ คือสวยเลยแบบ ควันทองแบบนี้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ควันทองคำเครื่องทองคำ ลายทองคำด้วยนะ เออ <laughs> เป็นยังไง เปิดยางให้ดูนะครับ ปรับเป็น all wheel drive เรียบร้อยนะครับ ฟันทองครับตรงนี้ โห ฟันทอง อุ้ย คันนี้แต่งเหมือนเราเลย นะครับ แต่งเหมือนเราเลย อันนี้ฟันทองปึ๊บ ปึ๊บ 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 นะครับ ฟันทองเรียบร้อย เท่เกิน นะครับ เท่เกินปุ้ยนะครับ บู ก็นะครับทุกคนอย่างที่เห็นเลยนะครับว่า เอ่อเครื่องทองเนี่ยมันก็เอ่อเน้นเท่แล้วกันนะ ใส่ให้มันครบๆอะนะครับ การตรงการแต่งนะ ใส่ให้มันครบๆเท่ๆไปใช่ป่ะ นะครับ แต่ถามว่าแรง แรงเวอร์เลยไหมก็ไม่นะครับ เน้นใส่แบบเอาเอาเท่มากกว่า เอาครบ เอาเรา legend ไง นะครับ สร้างความ ความเป็นระดับระดับ legend ให้กับรถ ให้รู้สึกว่า รถเราเนี่ยเออใส่ของเต็มนะครับ เรื่องความแรงเนี่ย ก็นั่นแหละนะครับ ก็แรงขึ้นมาประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนะครับ นะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าเน้นเท่แล้วกันนะครับ ครับผมตรงนี้ โอ้โห เหินไปเรื่อย ก็ที่อยากทำอีกคันหนึ่งก็จะเป็น Pagani Zonda R นะ คือไฟใต้ท้องรถของเขาเนี่ย คือสวยมากนะ Zonda R นะครับ คือเท่มากอะ แล้วก็มันมีเครื่องมีเทอร์โบทองของเขาด้วยนะ น่าจะทำให้รถนั้นนั้นแบบ แรงมากๆนะครับทุกคน ปูน น่าจะแรงแบบสุดๆไปเลยอะ สุดๆไปเลย นะครับ โอ้โห นี่เราก็ม้วนไกลเกินนะครับผม โอ้ อ้อมโลกเลยเพื่อที่จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ มาแรงๆแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็ปึ๊บ โอ้โห ไม่ได้นะครับ แต่เป็นรถบางคันที่พุ่งๆเนี่ย มันไปได้เลยนะทุกคน มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปได้เลยนะ เอส เอส สิบหก สักสามรอบนะครับ ลองลีลาของเขาสักหน่อยนะครับ ว่า รถไฟฟ้าคันแดงเหรอ แรงมากนะครับ ตอนที่ลงโอเวอร์นะครับ โอ้แรงจริงนะ ที่ตรงนั้นนะฮะ ส่วนรถเราก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ เครื่องทองก็มีความแรง top speed เยอะเหมือนกัน แต่ว่า ด้วยความที่อัตราเร่งคันนี้มันไม่ได้เยอะไง มันก็วิ่งไม่ถึงทีนะ นะครับ ก็เป็นความเท่แล้วกันนะครับ ใส่เครื่อง regen ได้เท่นะ ลายบนพื้นได้เท่ แรปเท่ๆแบบออโรราเออ สวยงามดีนะครับ โอเคอะดูลีลาหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ โอ้โหควันทองนะครับ ก็เดี๋ยวไปเหินกันหน่อยนะครับสามนะครับสองนะฮะหนึ่งนะฮะอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันครับ ตามมาครับผม ตามมาเรื่อยๆครับ เป้าหมายก็คือก้อนหินก้อนนั้นนะครับ ขวามือ ครับปึ๊บอุ้ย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  สวยแล้ว สวยแล้วลื่น อ่ะมาใหม่มาใหม่นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเริ่มใหม่หนึ่งนะฮะอ่ะไปค่อยๆไปครับ รอบนี้อย่าแรงมากนะครับ แรงมากแล้วเดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิดเหลี่ยมนะครับ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ค่อยๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆบึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็บึ๊บแบบนี้นะครับผมโอ้โห โอ้ ว้าวว้าวว้าวแล้วก็รอชมอุ้ย มันภาพมันไม่ดีครับดู โอเคเลยโอเคเลยฮะ โอเค <laughs> มีนู่น ไปไปตรงนู้นอีกคันหนึ่ง นะครับ มีมานู่นอีกคันหนึ่งสองคันดูโอ้ โอ้เท่มากนะครับ เท่จริงนะครับหนึ่งไปครับไปครับผมไปครับ แล้วก็เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้ครับ แล้วก็มาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับบูนบูนครับ นี่มีคนตามมาไหม โอเคเท่นะ <laughs> เท่นะประมาณนี้ก็โอเคครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ Subscribe นะครับขอบคุณคุณผู้ชมตรงนี้ด้วยและเจอกันคลิปหน้าครับผมผม torry สนิปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ